นิชานิชา อะไรคะแม่ นี่นี่นะลูก ลูกกินข้าวไวๆ เออเดี๋ยวค่ะแม่ นี่ลูกไฟดับลูก ฮะไฟดับอีกแล้วเหรอคะไฟดับ เมื่อคืนน่ะฝนตกหนักมากเลยลูกฟ้าผ่า <laughs> โดนเครื่องซักผ้าลูกมันแบบแยกออกจากกันเลยอะแล้วมันครึ่งอะเครื่องซักผ้ามันเสียเลยอะลูก แล้วทำไมเหรอคะแม่จะซักผ้าสิผ้าเนี้ยเริ่มกลิ่นเน่าๆแล้วเนี่ยลูกแม่จะทำยังไงดีเนี่ย เหม็นอับแล้วเนี่ยผ้าเช็ดตัวของแม่พ่อแล้วก็หนูไง เฮ้ย อ้าวเหรอคะรีบๆกินเลยลูก แล้วแล้วอาบน้ำแปรงฟันนะคะยังไม่ต้องลูกตกเปียกตกแฉะเข้าไปอาบตอนเย็นทีเดียวลูก อ๋ออ๋อค่ะ อะไรของแม่เนี่ย อืม แพนเค้กเหรอเนี่ยซื้อจากร้าน เมื่อเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยใช่ลูกกินไวๆเถอะลูกเฮ้ยฟ้าผ่าโดนเครื่องซักผ้า เฮ้ยมันครึ่งเลยหักแม่ใช้อะไรซักผ้าเนี่ย รีบๆดื่มน้ำลูกค่ะ ดื่มสิ ไปเร็วแม่คะ แล้วทำไม เราไม่ซักผ้าในมืออะคะแบบมือขยี้ขยี้อะ โอ้ ใช่ แม่ยังไม่คิดเลยอะเฮ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิดก่อนสิแม่ ได้ลูก ทีก้าอยู่ไหนเหรอคะ อ๋อทีก้าน่ะเหรอลูกทีก้านั่งดื่มน้ำอยู่น่ะ อืมน้ำนี้อร่อยมาก แถมวิปครีมนะกลิ่นอร่อยอืม มานี่ ไปไหนลูกก็ไปซักผ้าข้างนอกบ้านคะ นี่ไงคะ นี่กะละมังสบู่ ไหนลูกไหนลูก โอ้อย่างนั้นเหรอ โอ้ย อืมปวดมือจังเลยนี่พ่อนวดมือให้แม่หน่อยสิ ได้ได้ แม่คะซักสิคะ โอ้ยแม่ปวดมือสองข้างเลย แล้วพ่อคะโอ้ยพ่อช่วยบีบมือแม่อยู่เนี่ยโอ้ย ปวดจังเลยงั้นพ่อแม่ก็ไปนั่งพักก่อนสิคะเฮ้ยต้องซักเองอีกแล้วเหรอเนี่ยแค่เลี้ยงทีก้าแล้วยังต้องมาทำอะไรเองอีกเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟัน ไหนดมหน่อยสิ จะเป็นลมกลิ่นผักชีมาก โอ้ย นั่งตรงนี้ก่อนนะแม่ พี่นิชาทำอะไรไหนพูดถึงว่าพักซักผ้าซักผ้า พี่นิชาทำอะไรอยู่เหรอคะซักผ้าเลยน้อง เอาแล้วเครื่องซักผ้าล่ะ อืมเมื่อคืนฝนตกหนัก พายุมันลมแรง แล้วก็ฟ้าผ่าไปโดนเครื่องซักผ้าเสียเลยน้อง <gasps> จริงเหรอคะแล้วมันมันเป็นอะไรไหมมันเจ็บไหม ต้องถึงกับเข้าไปโรงพยาบาลเลยน้องเฮ้ยอะไรเครื่องซักผ้าน้องเอาเหรอคะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่นิชา พี่นิชามีเครื่องเกมไปทำไมอ่ะ อยู่ใกล้สระน้ำด้วย น้ำมันจะไม่กระฉาดไปแล้วมันก็เสียเหรอไฟดูดอ่ะ อืมนั่นสิ แล้วเวลาฝนตกล่ะคะ อืมนั่นสิ แล้วใครเป็นคนออกมาเออ อ๋อพ่อเป็นคนเอาออกมาเอง ทำไมอะคะทำไมไม่ไว้ในบ้านอ๋อบ้านมันรกแล้วไม่มีอะไรแล้วต้องต้องยกของออกมันอยู่ตรงนี้แล้วพ่อก็ยกมาออกเนี่ยเพื่อให้ลูกเล่นแล้วมันก็โดนน้ำไฟดูดแย่สิคะเอาเหรออ้าวพ่อไม่รู้หรอก พ่อไม่รู้อะไรเลย เออใช่ อ้าวพ่อผิดแล้วเนี่ย ไม่รู้อะไรเลย ช่างมันเถอะ พ่อเขาเป็นอะไรอู้ อู้อู้น้ำเย็นมากอู้ น้ำเย็นเหรอไหนโอ้ ยขี้ลงไปเลย <laughs> รีบรีบซักผ้าเถอะตอนเนี้ยมันกำลังจะมีแดดน้อง เดี๋ยวแดดอะมันจะหายซะก่อน ค่ะน้องลองซักเองไหมล่ะวิธีขยี้ขยี้ไม่เอาดีกว่าหนูกลัวซักแล้วมันกระเด็นไปเครื่องนี้แล้วมันก็จะไฟ <laughs> น้องก็พยายามอย่าให้มันไปโดนสิอะพี่ทำเองก็ได้ สามสองว้าวนี่อะไรเนี่ย น้องเถอะไปไกลๆพี่จะนั่ง แล้วผงซักผ้าคะ นี่ไม่เป็นไร น้องรู้ไหมอันเนี้ยมันเป็นอะไร สบู่ล้างหน้าสบู่ล้างตัวแซมแชมพู แล้วอะไรเหรอคะ นี่แหละพี่จะเอามาซักผ้าฮะมันเป็นสบู่อาบน้ำสบู่อะไรแบบนี้พี่จะเอามา อาบน้ำได้ยังไงเอ้ยไม่ใช่ซักผ้าได้ไงนี่เขาบอกว่าสามารถซักผ้าได้ one in one hundred จ้าโอ้โห ถึงกับ one hundred เลยเหรอคะใช่สิจ้า ขอโฆษณาเลยต้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าใครอยากจะซักผ้าต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้กลิ่นหอมเฮ้ยผ้าไม่อับ กลิ่นไม่แรง หอมสดชื่นพี่พี่มันจะหมดเวลาแล้วนะโฆษณาจะเข้าก็เข้ามาได้เลยนะคะ ของสบู่ซาริโอโอโอ ซาริโอเรียกว่าเขาไม่ใช่ซูริโออ๋อใช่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  พี่ชาเป็นไรรีบเรียกซักผ้าเถอะค่ะได้สิจ้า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  พี่ก็ซักผ้าไม่เป็นเหมือนนะ เออซักเป็นมุมๆก็ได้หรอกนะ อุ๊ย พี่เข้าไปน้อง พอดีกะละมังมันเล็กอะผ้าใส่ไม่พอ ฮะ พี่จะอะน้องเข้าไปอยู่ข้างในน้ำได้ไหมแล้วน้องก็ถือมันจะได้เข้าไปได้ ไม่ เข้าไปเถอะน้อง ได้ค่ะต้องซักเองเหรอเนี่ยใช่น้องฝึกซัก เข้าไปอย่างนี้เหรอคะ นั่งเลยน้อง คงไม่เป็นไรหรอกมั้งซักผ้าไปเถอะ นี่ลืบลืบลือลือลือใช้มือขยี้ก่อน โอ้ยปวดมือจังเลยเนี่ย พี่สู้สู้ซ่าซ่าสู้สู้สู้ตายสู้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 ลองมั่วอย่างมึงเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเหรอคะพี่เอิมนี่มันคืออะไรอะคะ อ๋อ มันคืออะไรเหรอคะพี่จะแขวนชุดอะไรอะ อ๋อไว้ตากผ้าพี่น้อง แล้วทำไมมันถึงแห้งได้เหรอคะ อ๋อเพราะดวงอาทิตย์ไงน้อง มันร้อนแล้วก็มีแสงจ้ามากเลยน้อง มองแล้วอาจจะตาบอดเลยได้ต้องใส่แว่นกันแดด อ๋อที่พี่ซื้อแว่นกันแดดให้หนูใช่ไหมใช่ใช่แต่อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยพี่ซักผ้าอยู่ อ๋ออ๋อ ตากผ้าให้แห้งมันจะได้ใส่ได้พอเปียกๆมันก็ชื้นนะสิน้อง โอ้ยเหนื่อยจังเลย บีบปี เสียงอะไรเสียงน้ำไอ้ที่บีบมัน ชิบ มันจะไม่เจ็บหรอคะไม่เจ็บหรอกเอาให้น้ำมันออก น้องมาช่วยตากผ้าไหมเอาได้สิคะแขวนอย่างนี้นะค่ะ เก่งจังเลยตากเป็นด้วย เด็กสี่ขวบเองนะตากเป็นและโอ้ยเก่ง เฮ้ ไปล้างมือกัน ล้างตรงไหนเหรอคะ อ๋อล้างนี่ก็ได้จ้ะดูนี่ค่ะแล้วน้องรู้ไหม อันเนี้ยสบู่ของซาริโอของอันเนี้ย มันสามารถมาล้างมือได้ด้วยนะน้องกลิ่นหอมสะอาดเอิบเอี่ยมเลยจ้า สะอาดมากเลยเหรอคะใช่แล้วจ้ะน้อง เอามาล้างล้างดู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  โอเคพี่นิชาจะลากผมหนูทำไม มานี่ก็น้องไม่มาก็หนูยังไม่ได้เอาสบู่เอาเหรออันนั้นไปหยิบสบู่ ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะพี่รีบล้างหนูก่อนละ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  เสร็จแล้วค่ะมาแล้ว ก็มาพี่อุ้ม แม่คะหนูซักเสร็จแล้วค่ะ ตากยังลูก โอ้ยแม่หายเจ็บมือแล้ว ตากยัง ตากแล้วค่ะ เฮ้ยดีจังเลย ลูกเราช่วยทำงานบ้าน เวลาครูสะครูบอก หนูจะได้บอกได้ว่าหนูทำซักผ้าช่วยแม่ทำอะไรอย่างนี้ดีแล้วล่ะฝึกทำเองบ้าง โอ้ค่ะ เหนื่อยจังเลยเนี่ยซักผ้ามาก อืมกินเฟรนช์ฟรายดูก่อน พี่ชาทำไมเราไม่บายเลยอะคะถ้าพี่เหนื่อยแล้ว โอ้ใช่จริงสิงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บายค่ะ เย้ บายค่ะ ซักผ้าไปแล้ว ไม่ใช่น้องไม่ได้ซักผ้านะ หนูตากผ้า อ๋อใช่ค่ะ